พอโตเนาะ อันต้นไปพี่น้องเอ้ย
เป็นได้ หลังบักไง
โดยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับซ่องแม่น้องน้ำผิงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาหมู่บ้านสายบุญโซงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเงียบๆแบบไรแบบนึงมื้อนี้เนาะ
แต่ญาติผีหลอกเนาะ
เห็นแต่ทางช้างผู้ สามคนเพิ่นอยู่ทางผู้ โดยแบบ
เออ
แบบบ่ขึ้นบ่ขึ้นปานใดบ่นี่
แบบเงียบเงียบมาเลย
โดย ป้าจะแบบแปลกๆบ่นี่
มาแบบเงียบ
น้องมีน้องไม้ก็เสียงสิบ่ได้ออกมา โอ้ข้างๆเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วบ่เตรียมสิลงมือเลย
กองแกงกองแกงอยู่
กองแกงกองแกงโอ้ยพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนว้าตัวเปื่อยอีดีว่าต้องมีเอ้ยน้ำก้อน
เดี๋ยวจะลดป่ะ
โดย
อืมหนักนะ
อ่ะสิเอาโค้กก่อน ชื่อน้ำเขียว มาวันนี้ เอาซีต้มกัน ป้าหอนแห้งดีเนาะ
เนาะแดดแบบบ่มีลมมีแรงอย่างเลยอันนี้เอา
ทางอ้ายเราเฮ็ดเวียก อ่ะ ได้ค่อยเด้อ อ้ายกินมันสิได้ต้มก่อน ติ๊ก
พัดก็ซื้อ พอแล้วเราไปซื้อบ่พัดก็ซื้อมาอีกว่า
อืม
เจอกัน
มาแล้วบ่มานี่
เจอกัน แต่หาใส่อันนี้ไว้กันก็ได้เนาะ
พุทธแล้วก็ไปให้เจ้าของหมองกับคนว่าผากเครื่องพุทธใช้บ่ทันบ่ทันก็ได้
เพิ่นมีกระติกบ่
มี มีอยู่ดอก
โอ้
ไปไปไว้น้ำลาวบ่ ให้แล้วหนูแล้ว
ให้ลาวรถ
อันให้ได้อ้ายสิขี่รถจักรไปบ่
นี่เพิ่นสิไปเอาปูนเลย
โอ้เดี๋ยวจะไปฝากเพิ่นเด้อบ่ยอดเด้อ
เออเออ
น้ำก้อนนี่แล้วก็เอาซีรีเพิ่นใส่ถุงหนึงก็ได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เฮาไว้จะไว้กิน โอ้ฝากของน้ำเพิ่นเนาะ ฮะ
น้ำได้ใช่
ฮะ
น้ำนะ ฝากเพิ่นได้บ่
น้ำอะไร
น้ำกินน้ำเขียวนะโอ้
โอ้น้ำก็ไอ้แล้วแต่บ่ยอดจะเอาน้ำยังไว้
บอกว่าไปตุ้งนึงจะเอา
โดยแล้วแต่ว่าบ่ยอดเราจะเอาสีหยัง
เออน้ำน้ำเอาไว้กินเลย
อืมเพราะว่าเฮาฝากเครื่องฝากของน้ำเพิ่นตลอดเนาะ
แม่น
โอ้ยอดสิไปเอาปูนบ่นี่
แม่น
อืม โอ้ ยังบอน บดบ่หยังแดดกันเนาะ
เนาะแบบบ่
โหดเลยโพ่วะ
โอ
บ่ค่อยมีลมปาน้ใดใช่ไหม
บ่มีลมมีแดดพ่อพี่น้องเอ้ย มาแดดก็แดดคักอีดี ตามิ่งบ่ได้นี่มามาเฮ็ดอยู่พี่บ่อันเด็กนะอ้าย
แม่มันอยู่โฮม
อืม
มันแดด
คัดแบบไรนี่ไอ้รถบ่ยังได้เป็นบ่วงวันนี้นะ
มันนี่เหรอ
เออครับมันนี่แหละ
เอาป้อนใส่ไปได้นี่นะ
เฮ็ดเบิ่งอยู่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
โอ้ย
มันต้องมีกระแจครับ
อ๋อ
นี่สิเฮ็ดไปสิมันก็หักบ่ได้เลยเนาะ
แม่นะ
มันก็ต้องมีแนวรัดแนวหยังแหละ โอ้มีกุญแจมันอีกต่างหากบ่อ้าย
แม่น
จับไม่อันนั้นบ่ครบแล้วก็หมุนเลยนะบ่
หมุนเกี้ยว
บ่ ฮักทีละบาททีละบาทเนี่ยนะ
โอ้โห เพื่อสิได้เป็นได้เป็นบ่วงๆนี่ก็จะสิหลายบาทเติบได้นี่เนาะ
อืม บ่วงที่ไปไปใส่เทคานน่ะดิ
แม่น
อืม
โอ้ คือสิมาเป็นแบบนี้
แต่เขาเอาไปเฮ็ดกับหนู
อ้าว พอดีนัดกับอันน่ะเจ้าของดินเพิ่นจะเอาดินมาแต่ว่า ยังบ่เห็นมาเนาะเพิ่นเพิ่นว่าช่วงบ่ายเพิ่นน่ะ
อืมไป
จะ
ไปทางใหม่บ่
เจ้าเพิ่นน่ะกินข้าวช่วงเที่ยงน่ะเพิ่นสิมาให้เฮาเลยเพิ่นน่ะให้เฮามาท่า แม่น้องมวยก็กำลังออกมาไปส่งน้องมวยไปโรงเรียนก่อนเพิ่นก็ ไปส่งลูกส่งเต้าก่อน
ส่ง ส่งลูกรอบบ่าย
แม่น เพราะว่า ถ้าบ่ไปส่งตอนแรกยังว่ามากับหมู่ไล่อยู่แล้วว่ะ
แม่น
แต่ตอนบ่ายต้องไปส่งเพิ่น
ไปก็ไปเองเนาะตอนแรกแล้ว
เออ
เราบอกหมู่
แม่น โอ้ <laughs> โอ้ขับมือเดียวเลยวะยอด
ครับมือเดียวบาด
อ่า เหมือนธรรมดา
แม่น้องมวยครับสองเบื้องมื้อนั้นข่อยยังหิดเจือกลงมัน
ไม่เป็นขี้ดินทรายได้บางนั้นเนาะ
แม่นคิดใช้หลายได้อยู่หั่นน่ะ
อืม
มีแต่ดินทราย
แม่น
รถใหญ่นี่เข้ามาแฮงบ่ว้าวได้บุมบัมบุมบัมนั่นนี่
ป๊าเด้อ
รถแก่ดินเนาะ
แม่นรถดินเข้ามาแฮงมุนคัก
ว้ายังบ่เว้าแหละ ดีแหละช่วงบ่ายๆเป็นอาทิตย์ยังเข้ากับแม่มวยมาก็จะได้ให้เพิ่นหาจุดกินดอกขี้เหงื่อแหละ ถ้า วันนี้น้องมีน้องไม้เพิ่นก็อาจสิบ่ได้มามื้อนี้เนาะ
บ่แล้วบ่เห็นเลยมื้อมื้อนี้ใส่หม้อ
สำม้อยมื้อนี้เนาะ
อืมพอมาก็บ่มีหยังเนาะอ้ายยังบ่ได้เฮ็ดบ่ตีน้องได้มาคุมื้อก็เมื่อยเพิ่นก็
เลย แม่นแล้ว
ค่าระบบค่าน้ำมันรถอีกเนาะ
โอ้
ไปกลับแล้ว
กลับไปกลับนี่ก็เบิดหลายเติบอยู่แล้ว
ไปกลับ จักลักอ้ายวะ
ก็สิบพู้นแหละสิบปลายพู้นแหละเนาะ
เนาะ สิบปลายยันได้อยู่ได้เฮา
กลับไปกลับมามันก็สามสิบพุ่นได้เนาะ
ว่าแล้ว
โย่
บ่ฮอดดอกสามสิบ
เนาะ
เช้าปลาย
เออเกือบเออซาวๆปลายพุ่นแหละ
ประมาณซาว
อืม
ซาวน้อยๆนะ กลับไปกลับมาก็
น้อย โอ้คักคัก เพราะว่ามันไม่ไม่ร้อยเนาะเบิ่งได้เบิ่งว่า
ไม่ไม่นี่งามคักเด้ไม้เนาะ
แม่
ไม่ร้อยไม่หยัง
ไม้แบบ
เบิ่งได้แน่นตึงคักเป็นหยัง อืม
ไม้แบบงามคักไม้นี่บ่มีแก้วมีแมงเลย
มีแต่บ่หลาย
มีอยู่แต่ว่ามันบางอันนี่เฮาเฮาไปสั่งไปบางอันเนาะจนจนสิขาดก็มีน่ะ
เป็นน้อย แม่น นี่ยังดีมันเป็นไม้ร้อยไม้หยัง โอ้ตัว กินข้าวกินน้ำกับหยังสะอายตอนเที่ยง
อืม แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้
แกงหน่อไม้ชุบหน่อไม้
เมนูหน่อไม้ได้มื้อนี้
เมนูหน่อไม้
<laughs> เมนูหน่อไม้ อืม
มีไผมาอีกบ่คือเสียงตัดไม้อยู่โปะๆอยู่
เออเพิ่นมา เจ้าของดินเพิ่นบ่เพิ่นมา
อ๋อนึกว่า
นั่นป่าบ่จักคือเพิ่นซื้อต่อเพิ่นสิบุกเบิกต่อไปบ่นั่นน่ะ
โอ้
อืม ขุดปุก
เสียงตอนนี้มีคนเอาได้เนาะเพิ่นเฮ็ดหัวไว้นี่
ๆมีแหล้วเพิ่นจังอันนั้นน่ะ
ตัวใด
ตัวตัวนี้
ตัวใด
ตัวนี้นะไอ้
ตัวที่อ้อมหัวไว้นี่นะก็สิมีเจ้าของเพิ่นเอาแห
ตัวเพิ่นเฮ็ดหัวไว้นี่
ลักเลยนะ
ล้ว
บ่ผู้อันข่าวตัวมีป่านี่
เออ
อาจจะมีเจ้าของนะเนาะ
มีแหละอืมเพิ่นอ้อม
แม่น
ถ้ามีเงินเนาะ
หัวไว้คักปานนี้เนาะ
แบบเป็นน้ำมือสิเป็นหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยนี่มาซื้อไว้เพื่ออนาคต เพื่อลูกสาวใหญ่นี่แบบ แบบสั่งอยากเฮ็ดสั่งสายหยังก็มาเฮ็ดอยู่นี่โอ้สำบายเมื่อวานนี่ก็พาทั้งน้องน้ำทรายเพิ่นไปซื้อพุ่น เจทางออกพุ่น
ชวนชวนนั่น
โซนพุ่น โอ
ถือว่าเบิด้แต่ทางนั้นยังบ่เบิดเนาะ
ย ยัง
เบิดบ่กับเพิ่นซื้อไว้แล้วแหละแต่ว่าบัดนี้เพิ่น
เบิดแล้ว มันเป็นดินของหมู่ของอ้ายโซนี่ แบบเพิ่นเพิ่นอยากให้เพิ่นมีเพิ่นเดือดร้อนเงินน่ะเพิ่นติดหนี้รถเพิ่นก็เลยให้ไอโซน่ะขายให้
เพิ่นเดือดร้อนเงินน่ะนะเนาะ
แล้วโอนชื่อเข้ามาให้เป็นชื่อเฮาบัดนี้ชื่อเฮากับน้ำทรายกับทพ รักษาดินใบสามลานใหญ่เป็นสาว อายุสิบแปด
เออ
จะมอบสมาชิกให้เพิ่นมอบให้เพิ่น
สิบห้าสิบหกปีก็ได้เราบ่ถึงสิบแปดก็ได้ว่า
แมน
พอดีได้ครอบครัวมาอยู่พี่เนาะ
ก็ดี แมน
แม่น
ดีใจเราก็
เห็นไห้
ตัวเพิ่นว่าชวนไปกินข้าว
ดีใจจนให้
เออเห็นไห้อยู่กับแม่ตู้เพิ่น
เอ้า
อ้าวเป็นหยังเด้วะ
อืม
แม่ตู้ให้น้ำน้ำซ้ายก็ให้อันนั้น
กันบ่ไหลแล้ววะหาทาง
ตัวเพิ่นเพิ่นบ่ได้ฮู้ได้ว่าสิไปซื้อให้เพิ่นตัวเพิ่นว่าวันสิบสี่กุมภาพันธ์บ่
เออ
ไปสิพาไปกินข้าวน้องเต้า
ให้สิไปเลี้ยงเขาเออน้องน้องเต้านี่นะ
แมนอยู่น้องเต้า
อืมดัดแวะเขาไปเล่นนี่ก่อนไปว่ะ
เนี่ย แม่ไปนี่แต่บอกว่า
อืม
ในในสวนนี่มีอย่านางร้ายแม่ว่าจะมาแกงหน่อไม้แล้วเขาลงไปเข้าไปพูดเอาไปว่ะ
<laughs>
แม่แล้วก็เข้าไปพูดเอาทั้งหลานสาวก็เข้าไปยังสวนเพิ่นว่าบ่ยันเพิ่นใหม่บ่แม่ล่ะวะ
เออ
<laughs>
แม่บ่ได้มีไผฮู้ว่าเนาะสิซื้อให้เพิ่น
ก็ แม่น บ่ได้โชว์มาดินไผโชว์นี่ดินผู้นี้นะว่ะโชว์ <laughs> ไอโชว์ก็บ่อำเนาะพี่ก่อนนี่แล้วแล้วก็งงบัดนี้ลำไส้ก็งงแต่ยังบ่ได้เสดยเด้
<laughs> เออ
พอมอบเงินมอบหยังให้เรียบที่เรียบร้อยแล้วให้เพิ่นทั้งแม่
บอกตอนแรกๆเพิ่นก็ยังงงคิดว่าเว้าหยอกเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แม่น
จนเท่าจ่ายเงินจ่ายหยังปั๊มมือลายมือเพิ่นพี่ละบาทนี่เพิ่นจังไง
อืม นี่ยังยังบ่รอดจ้ำน่ะจ้ำนะ
เชื่อ
เป็นหลักฐานอยู่เนาะ
<laughs> เป็นหลักฐานพยาน
แม่นหลักการ
จ้ำตา เพิ่นวานนี่ ดีใจอ่ะทั้งทั้งแม่แล้วก็บ่คิดว่าสิมี ผู้ใหญ่ช่วยลูกช่วยหลาน
เออ
เออเห็นแต่เห็นแต่เพิ่น ผู้อื่นได้เนาะ
เห็นแต่ลูกไปซื้อให้คนอื่น
แม่น
เออเห็นแต่ผู้อื่นได้
แล้วอ่ะ
แล้วบ่บ่บ่คิดว่าสิถูกลูกหลานตัวเองอะนะ
ยังว่าอยู่ บ่คิดว่าสิเป็นอันของร้านเจ้าของแท้ๆบัด
แม่น
แม่น
ทางเฮาก็ได้ยินแม่เพิ่นเว้าแต่วินเฮาก็บ่ได้เชื่อหรอกอ้าย เลยว่าอะแม่เราสิตัวเฮาบ่วะเพิ่นบอกว่าให้โฮมทอนเงินไว้ ซื้อดินให้น้องน้ำทรายเพิ่นน่ะ เพราะว่าน้องน้ำทรายก็ถ้านั่นดีก็ เพิ่นก็ เป็นกำพร้าพ่อตั้งแต่เดือนหนึงบ่ได้เดือนท้องเดือนหนึงพ่อเพิ่นก็หนีขึ้นเชียงขวง
แม่นน้องชาย
แต่ก็บ่ลงมาเลย
เท่าปานนี้
เท่าปานนี้เลย
แล้วป่านนี้
จนใหญ่
บ่ซั่นน้องลำชายสิมีหยัง
แม่ ห้องเพลงมัก
มักเพลงกัน
สาวเชียงขวง
สาวเชียงขวางตลอดบ่
เออ
<laughs> เพลงสาวเชียงขวงนี่เป็นเพลงที่ห้องยากเลย
แม่น
เฮายังห้องบ่ได้ยังห้องชุดเฉย
แต่เพิ่นนี่มักแล้วเพิ่นนี่
มักเพลงสาวเชียงขวง เสื้อเสื้อเพิ่นเป็นคนทั้งเชียงขวงพุ่น เพิ่นก็เลยมัก บ่ได้ซื้อไว้เพิ่นเพื่อเป็นแสบเป็นชาวเราจะได้มาให้เพิ่นหาเงินหาค่ามาปลูกอยู่ทางนี้ก็มันเป็นน้ำเมืองในเมืองเจริญไปมื้อน่ะ
เออน้ำเมืองก็สินั่นไปหน้าได้ทางนี้เนาะอ้ายเนาะ
มือเลย เพราะว่าต่อไปคือว่าเพิ่นสิย้ายเมืองใหม่มานี่เด้นี่
งาน
อ
มันเพืราะว่าบ้านนี้มันก็ใหญ่เนาะ
ม
ใหญ่แล้วก็
ใหญ่ได้พุ่นทีมใหญ่ได้
ใหญ่แล้วก็บะเป็นหมู่บ้านที่ว่าเจริญเนาะ
แม่น เจริญ
เจริญ
เจริญไวพร้อมเลยนี่
เจริญไวมาแป๊บๆเดียวเองเป็นบ่ได้ทางนี้ ทางพุ่นก็เคยได้ยินเพิ่นว่ายังยังอยู่ทางผู้ถ้าไผมีเงินต่อ
ทั้งสามตอนแม่นบ่ทั้งนั้น
ไอ้รถซื้อไว้ไหมอ้ายเจค่ะ
ตอนโห
โอ้ยชื่อนะ
<laughs> ซื้อไว้ลูกชาย
แม่น
ยังเหลือสามตอน อืม โอเทคานข้างคานนั่นบ่แล้วอีกเนาะอ้ายเนาะยังแต่ข้างดังนั่นบ่
ทั้งหลัง ทั้งหลังก็ทั้งขาทั้งนั้นนะมืออื่นก็ถือว่าเอาเอาเขาได้แต่ถ้าพี่งบก็ได้
ถ้ามีงบเอาดินเข้าอันบ่
แม่น
ทางนั้นบ่
โอ้ถ้าว่าเทคานนั่นทับกลางนี่ก็มันสิยากกันไว้คือเฮือนของยายเพ็ญแหละ
อื
เฮือน
เออ
ม
ของยายเพ็ญก็ส่วนเข้าหลังละเจ็ดสิบพุ่นได้นะ
เพื่อน แม่นเฮือนของยายเพ็ญนั่นเป็นเฮ็ดเทเทเป็นกลางแล้วเนาะเป็นล็อกที่แล้วเนาะ
เราที่เป็นรองเราได้ตักเขาป่ะเนี่ย
แม่น
แม่น
อันนั้นก็บ่ติน้องเพิ่มเราก็บ่ฮู้ว่าสิมีงบไว้หรือนั่นเนาะ
จักยามใด
ตามงบเพิ่นก็แม่นจักงามหลาย
ก็เลยอันเฮ็ดเป็นตอนไว้ก่อน
โดย ไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางว่ายอดเพิ่นก่อน อ่าอัน ว่ายอดเรามาแต่เอาปูนได้ ฮ่าโธ่ มานี่ มีสบุนคนเดียวที่ว่าเขามาก่อนมื้อนี้เราว่าไอ้รถ อืม
มาเงียบเนาะ
มื้อนี้เพื่อนพี่น้องไอ้ทั้งสบุนมากอะได้เอาดินเข้าก่อนมื้อนี้เนาะเอาดินเข้าทั้ง เพื่อนของแม่น้องหมวยเนี่ย บอกให้เพิ่นเอาเข้ามาเท่ามันเต็มพอใดมันจักหลังเนาะแต่กี้หันทั้งอ้ายเราบอกว่าเศร้า เราบอกให้เอาเข้าก่อนประมาณสิบแปดหลังก่อนนะว่าถ้ามันบ่เต็มจะเอาเข้าเพิ่มอีก โดยถ้าประมาณเจ้าตีไปเพื่อไว้เศร้าหั่นแหละ เพื่อแบบมันโกนมันหยังส่วนไว้หรือว่ามันเดือก็ให้ถอกไว้จักกองจักใดเพราะว่าหม่องนี่หน้าบ้านของแม่น้องมวยเนี่ยมันรุบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันอยู่ ตอนตอนกลางเนาะตอนกลางเนี่ยมันสิรุบ อืม ทาง อ๋อตัว น่ะตู้เย็นของมายอดว่านี่ <laughs> มายอด รุ่นใหม่วะนี่นะ รุ่นใหม่วะนี่นะ อ๋อ พูดเอาน้ำก้อน เอาน้ำก้อนใส่ได้เหรอวะ เอาน้ำก้อนใส่มันเย็น ถุง อืมแม่นนะเดี๋ยวลงติ๊กอีกแงะอีก อ๋อ ยังเดือ คันทั้งหน้าทั้งนี้แล้วก็ทั้งดังเนาะ เพราะว่ามีงบกับบืนที่มันพร้อมได้เอาดินเข้าได้แล้ววะทั้งไอ้รถ <coughs>
มือนี่ก็ดิ้นเขาได้แล้วมือนี่
โอ้ จะเพิ่นมีงบเนาะ
แม่น เพื่อเพิ่นว่าเพิ่นได้งบแล้วก็ยังว่านะ
อืม ปูนเขียวกับปูนแดงผสมกันบ่นี่
บ่ปูนเขียวก็มื้อเช้านี่
โอ้ ปูนปูนแดงนี่เฉพาะแบบเทคานอย่างเดียวป่ะ
แม่น
เทคานเทพื้นเนาะ
แม่น
แบบปูนเขียวนี่ไว้ก่อ แล้วก็แพงต่างกันได้ปูนแดงนี่ ปูนแดงสิแพงกว่าปูนเขียว อืม บอกให้เอาผ้ายางมากั้งเอาไว้ย่ามันสะวะ <laughs> เดี๋ยวเที่ยวเขาแต่ห่มเราอะ เฮ็ดสามคนเนาะเลยว่าโอเคให้พี่น้องเอาไว้ มื่นมื่นสมมติว่ามื้อนี้เอาดินเข้าน่ะ ทางของแม่น้องมวยแล้วก็ บืนไอ้เราก็จะไปเทคานของแม่น้องมวยทางพี่ก็ ถ้ามีงบต่อก็ถ้าเอาดินเข้าก่อนแล้วจึงกลับมาพี่สิเทคานทางพุ่นก่อนให้พี่น้องเอ้ย อืม บ่แต่หันดังปานนี้เหยียบตะปูไม้นี่แพงได้เนาะ ก็แหลมซ้ำ
กูก็เอื้อก็ต่อคืนหลายแหละเนี่ยยังดับมันคืน
ยังจะเอาใส่อีกอยู่บ่พอใหม่นี่
ใส่เหรอ
อืม เพื่ออันคานเทิงนะเนาะ
เออใส่ยืดปากยืดนั่นมันเด้
โอ้ ประตูก็วันนาสร้างเองมีเวียกเฮ็ดอยู่ในบ้านผุนบ่ที่เพิ่นบ่ได้มานี่
เฮ็ดทั่วอยู่บ้านพวก
เฮ็ดหวดรับตั้งแต่ตะกี้พู โอ้ยังบ่แล้ว
ยัง ยังง่าย
<laughs> ยังบ่ง่าย อืม เป็นมื้อที่สามบ่มาเฮ็ดอยู่เฮือนของบ่พัดนี่
มีสามแหละ
มื้อที่สาม มื้อนี้อาจสิแล้วมื้อนี้เนาะเทคานตัวนี้เนาะ
แล้วพวกนี้
แล้ว เอิ้นถ้าเอาดินเข้าของน้องมวยกลับไปเทคานพุ่นเบิ่น อืม คักคักพ่อพี่น้องเอ้ย ไวทันใจ แต่ทั้งสิบุญก็รอท่าดินก่อนให้พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิมาจักโมง อันนั้นบ่ายโมงนี่ก็บ่ายโมงปลายเลย นี่ค่ะ จากแม่นไผสีแล้วก่อนไผพ่อพี่น้องเอ้ยสามหลังนี่เฮ็ดสิเป็นของน้องเมย์ไปจักเนาะ น้องเมย์มีเปอร์เซ็นต์หลายกว่า สองหลังนี้ เฮาก็ยังเว้าบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยสิว่าไผสิแล้วก่อนดื้อว่าไผแล้วหลัง ขึ้นกับบุญวาสนาของคนแล้วก็ขึ้นกับผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นสิซอย สำใด เพราะว่าเงินก็บ่แม่นน้อยๆที่เพิ่นซอยมาเฮาก็บ่ตีเพิ่น เฮาขนาดลูกหลานขอสามพันก็ยังให้เนาะตู้เนาะ <laughs> ไปงานบุญพ่อหลานขอเงินหน่อยสามพันแน่วะ
เห็นเพิ่นแล้วมาหาเห็ดไห้บ่หน่อยเนาะ
โอ้ยยอมรับน้ำจิตน้ำใจเพิ่นเฮานะ
เพิ่นยังเฮ็ดไห้
ไปพ่อหลานหาคนก็แสนหนึงเลย ไปบุญมือนั่นน่ะดีกล้านเฮานะ หลาน ดีกน้ำใดกับบูวิทอยู่หน้าเวทีก็ยังหมุนไป โอ้ยว่ะ
แล้วแนมหาอยู่
แนมหาอยู่ ในนับภาษาเพิ่นเงินเป็นราคาสี่ห้าหมื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นแสนบางคนกันเนาะ เพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเฮาโอ้ยซื้อที่ซื้อรอนก็ เฉพาะที่ก็ยังสี่หมื่นบาทเลย ก็ เรื่องเสาเรื่องหยังมาอีก ต้องถามมันทั้ง ปอยอดพี่ ปอยอดมีมีลูกว่าจะ
นี่
จักคน
กำลังสิได้คนที่สอง
โอ้จักปีคนแรก
สาม
สามปีขอเงินเป็นนะบ่
โอ้ย บ่บ่ปานใด
บ่ปานใด
เงินใบใหญ่ก็บ่เอาอีก
อืม เอาเงินไปใหญ่กับเฮา
เอาแต่ใบพันก็ใบสองพันเท่านั้น
ใบควายติ <laughs> อืม มาดูมาขอเงินหลายเคยให้อยู่บ่เจ้า
บ่นะ
บ่ให้บ่
บ่บ่บ่สู้ได้ขอปานใด
ส่วนหลายมีแต่ลูกอยู่กับแม่เนาะ
แม่น
อืม แน่ว่ะ
นอนนาส่วนหลายนะ ออกไปอยู่โคกอยู่นาพู้อยู่ฮะบ่อยู่ใกล้ห้านค้าก็เลยบ่สู่ขอปานใด
จังพ่อเฮาทางสาวดิบ่าว่าลูกเจ้าคือดีแท้ว่าแท้จริงพ่อกับแม่พาไปป้าไปดอนพู
เอาไปรีอยู่นะ
ไปนี่อยู่หน้าอยู่โคกพูว่ะพากับเจ้าเฮ็ดเตา จังพ่อกินนี่กำลังว่าสิยอก
บ่ก็เอ้าบ่ก็บ่นั่นนะก็บ่ได้สู่ขอสู่หยังได้ลูกพ่อนะ
อืมผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
คนที่สองเลย
ยังบ่ฮู้ยังอยู่ในท้องอยู่
โอ้จักเดือนแหละ
สี่เดือนห้าเดือนนี่นะมั้ง
สี่เดือนห้าเดือนเดือนที่หกเดือนที่เจ็ดมันยังเห็นเพศคักเนาะ
แม่น เออ ไปโรงหมอวังหนึ่งว่ายังว่าสิเอโกเบิ่งก็
อืม
ไป รอบบ่ายเพิ่นก็บ่ได้เอโกให้
อ๋อ ได้ฝากท้องอยู่บ่
ฝากแล้ว
อืม แต่เจ้าชวนหลายนอนหน้าพูดว่าเจ้านะ
บ่ขอยนอนอยู่บ้านมีแต่เฒ่าพ่อ
เออ เฒ่าพ่อนี่คือพ่อเฒ่าบ่
ฮะ
พ่อเฒ่าหรือว่าพ่อเจ้าเอง
พ่อข้อยเองนี่แหละ
เอาเอาเมียมาเลี้ยงพ่อบ่
ฮะ เออมาอยู่เรือนตัวเอง
เอาเมีย
พออยู่เรือนตัวเองมันก็บ่ได้มีคนเลย
อืม
มีแต่ลูกลูกก็สองคนเท่านั้น
อืม
สองคนก็เป็นผู้ชายเบิดบัดนี้บัดบ่มีคนอยู่เรือน อ้ายก็ออกเรือนแล้ว
เออ ยังเหลือแต่เจ้ามาเอาเมียมามาเลี้ยงพ่อ อืม
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
เป็นลูกชายล่ะเจ้านะ
ใช่ล่ะ
ใช่ล่ะงุนมัง ตกอยู่ของเจ้าผู้เดียวบัดนี้
โอ้ยบ่อยู่ผู้เดียวดอก
<laughs>
โอ้ลูกสองคนหนึ่งเดียว ก็ตันกันนั่นแหละ
อืมแต่ว่า
ใหญ่เท่ากันเบิด
ชวนได้หันบ้านเฮานี่ผู้อยู่ก็พอเลยสิได้มูลหลายกว่า พ่อพูดของพ่อของแม่เพิ่นสิมอบให้ผู้เลี้ยง
แม่นอยู่ อันนี้ก็มีแต่ว่าเบิ่งน้ำกันเลี้ยงน้ำกัน
แต่ว่า
รัฐบาลไผ เลี้ยงผู้ใดมีเงินมีแนวกินแนวหยังก็มาปันกันให้ ให้บ่ได้ป้าบ่ได้ถิ่ม
อืม พอยอดบ้านเจ้าเอาเมียมาเฮือนนี่ อันบายได้ได้เช่นแบบว่าสมมุติว่าเจ้าพิษเจ้าอย่างนี้ให้หน้าตะกร้ามอบให้เมียมีบ่
มีแหละแต่ โอ้ยจังเลยก็ว่ามีแต่มาหามาสาน้ำกันนี่แหละ
อ๋อบ้านเฮานี่บ่ได้เด้ สมมุติว่าเจ้าพิษนี่ ให้หน้าตะกร้านี่แม่เป็นของเมียบ่ได้เด้
เออก็แม่นอันนั้นเส้นหมอกให้
แม่น แบบสไตล์เดียวกันอยู่เนาะ อืม ถ้าซะเดี๋ยวถ้าก่อนถ้าเพิ่นเอาดินมาก่อนบัดนี้ โอเคเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ตามประเพณีบ้านเฮาแบบแต่ละบ้านก็คือกันอยู่เอาเด้อเอาผัวเมีย ที่เพิ่นก็สิซีเอาเด็กจองเสาไว้ จับเสาจับหยังไว้ มาลุ้นนำกัน มาเฮือนของแม่น้องมวยสิเอาดินเข้าประมาณจักหลัง โอ้ย ป่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เพื่อนพี่น้องไอ้สบุญกับบ่มีหยังหลายเนาะ มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนระหว่างการรอดินเข้า โดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่หลายๆท่านโดยสบายดีสวัสดี